ไม่แม่ งำแม่
โอ้พี่เปอร์
อ้าว
ฟังแบบ
ทำไมอ่ะ
ได้ซ้ำของพี่เปอร์
ทำไมตัวนี้แกตัวนี้
คุณแจข้อเท้า
โหอะไรเนี่ย แชปเป้ชิจาน สวัสดีค่ะวันนี้ chopper และเชอปานแม่ไปก็มารีวิวไข่สุ่มไดโนเสาร์มีให้สะสม18เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย อ่านน้องปางก่อนเลย
ให้น้องปังก่อนสลับกัน
สลับกัน แม่เย่
น้องปังเลยค่ะ
โดเป็น
ของพี่เปอร์
7 ลูก
มาของพี่เปอร์ แม่บอกน้องปังแล้วว่าเดี๋ยวแม่จะแกะจุ๊บให้
เข้าใจ
ปึ๊บตัวอะไร
สีฟ้า ฟ้า
โอ้
สีฟ้า สีฟ้า
แม่ช่วยไหม
เอ้ยนี่ไง
น้องปางได้สีม่วง
โอ้ย
อ่า
เหมือนกันเปล่าเหมือนกันนะ
มา แม่ช่วยไหม
เฮ้ย โอ้ยสีฟ้าฟ้าอะไรอ่ะ
ไหน
ฟางก็ได้ตัวไหนโอ้ยนี่ครับตัวนี้ได้ว่า นี่ไงเนี่ยสีฟ้าคอยาว คอยาวอ่ะ
ลิโซซอรัส
นี่ของน้องปางได้สีม่วงคอยาว
คอยาว
ของพี่เปอร์ตัวนี้ป่ะ
ของพี่เปอร์ตัวนี้
ไหนโอ้ยใช่ใช่ใช่อันนี้ของเจ้าป้าตัวนี้แน่
อ่า ของพี่เปอร์น่ารักอ่ะ
เฮ้ยกินกินด้วย
ว้าวโอ
กินกินด้วย ไม่กินกิน
้ฟางก็ตัวใหญ่
ว่ากินกินกิน
ตัวเบลเลอร์เลย
เออ
ด้วยให้เป็นแบบนี้เนี่ย
ซีรีส์นี้
เว้ยมีคอทุบด้วย คอทุบนี่
ซีรีส์นี้สวย
เนี่ย นี่เหมือน chopper เหมือนกับอะไร
ซีรีส์นี้สวยคอนี้มาแม่ช่วยแกะไหมคะ
ตัวเบลเลอร์เลย
แม่ช่วยแกะไหมน้องปาง
นี่ไง อันนี้ของนี่ของน้ำบานได้นี่อันนี้ของ
อ่า
chopper ได้นี่
ใช่ใช่
ของพี่เปอร์ได้อะไรไหนดูสิ
ว้าวว้าว
ตัวสีฟ้า
หลุด ว้าว
ของน้องปางได้อะไร ดูสิได้ครบหรือยัง
เหมือนกับเหมือนเดี๋ยวดูก่อนเหมือนกับเหมือนกับไม่เหมือน
เหลืออันนึงเอาแกะ
ก่อนยังไม่ได้ประกอบกันเล่นเสา
ได้ไหมคะ แกะได้ไหมคะ
ไม่ได้อ่ะ
ให้ช่วยพี่เปอร์ช่วยไหม ได้ด้วย
อันไหนหัวไหนห่างก่อน
โอ้ของพี่น้องปางได้ตัวสีม่วงเดี๋ยวไปประกอบกันเลย
มาถามพ่อสิ ใช่ แม่พ่อใช่ป่ะ
ใช่ อ๋อจับที่จับอ๋อที่จับเหรอคะ
โอ้โหพ่ออันไหนหัวไหนหาง
เดี๋ยวไปประกอบกันเลย
A few moments later.
มาดูของพี่ น้องปางได้ตัวอะไรเอาของน้องปางก่อนนะ
นี่
โอ้ตัวอะไรตัวนี้นี่
นี่
โอ้
เรียว
เหมือนตัวบาคิโอซอรัสเลย
ของเราเหมือนคอยาวเลย
คอยาว ของพี่เปอร์ได้อะไรมาดูดิ ไหน เล่นยังไง เล่นยังไงมันขยับหัวเหรอ หัวมันขยับ
หัวขยับได้ด้วย
ต๊อกทุบทุบ
สู้กัน
ไปเอา แม่อันนี้
ไปตัวที่สองเร็วเอาเก็บเก็บวางข้างๆวาง
เลย
อาวาง
ข้าง
ให้ chopper ก่อนเราฟังอ่ะ
รอบนี้พี่เปอร์ก่อน
แม่นี่ไง
เดี๋ยวค่ะ
ๆตัวที่สองของพี่เปอร์แกะ
ของ
ว้า
ดู
พี่เปอร์ของพี่เปอร์ต่อไปน้องปาง
ว
ตัวที่สองของน้องปาง
ใจเย็นๆนะคะ
อ้าวตัวเดิม
อืม
ตัวเดิมเนี่ย
ตัวนี้เลยเหรอ
ใช่
พี่เปอร์ซ้ำซะแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นของน้องปางกัน
ใช่ นี่ไง ซ้ำ
<laughs>
นี่ไง
ว้าว
ว้าว ของน้องปางจะซ้ำไหมคะ ได้เหมือนเดิมของ
ว้าย
ของพี่ปางก็ได้เหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมตัวได้เลยอ่ะ
เต่า
สาว
ดวงดีเลยนี่ไม่เห็นดวงดีเลย
ดวงดีเหรอ
ไม่เห็นดวงดีเลย
ไม่เห็นดวงดีเลย
มาไหนของพี่เปอร์ได้ตัวอะไรเก็บบอก
เดี๋ยวกัน
ซ้ำเหมือนเดิม
ซ้ำเหมือนเดิมแล้วไม่สลับเลยนะ
เปอร์ซ้ำเหมือนเดิม
ได้ซ้ำเหมือนเดิมแม่
ของพี่ปางได้ตัวอะไรเหมือนเดิม
อาปาน เหมือน chopper เลย
ของปางได้ซ้ำเหมือนเดิม
เหมือน chopper เลยอ่ะ
ตัวสีม่วง
A few moments later.
แล้วของพี่เปอร์ได้อะไรไหนโชว์หน่อยสิตัวที่สอง
ซ้ำ
สามโอ้สามตัวสามกับตัวนี้
เล่นได้เล่นดี
ไหนของน้องปาง
เราได้ซ้ำเหมือนเดิมเลย
น้องปางก็ได้ซ้ำเหมือนเดิมไหนไหนชูให้พ่อดูหน่อยค่ะ
เรามากันเป็นพี่น้องกันอีกแล้วนะคะ
เอาวางเก็บตัวที่สามมา
ที่สาม
ตัวสุดท้าย
เอาวางข้างๆ ใครเปิดก่อน
ให้ chopper เปิดก่อน
chopper เปิดก่อน
ซ้ำอีกไหมเนาะไปลุ้นกัน
แม่มีความรู้สึกว่าจะได้ซ้ำ
ไม่ใช่เหรอน่าจะไม่ได้ซ้ำนะ
ลองดูลองดู
ของพี่เปอร์ตัวสุดท้าย
พี่เปอร์
นี่
ได้ตัวอะไร
คิดว่าจะไม่ซ้ำ
จะ ไม่ซ้ำ
บอกงั้นขอให้ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเหมือนปาน
เหมือนของน้องปาง
<laughs>
ของน้ำปาน
เดี๋ยวบอกนะว่าของน้องปางเหมือนของพี่เปอร์
สลับกัน
อ้าว
เรามากันแบบ
เราเป็น
Family กันอีกแล้ว ตอนแรกมาแค่พี่น้อง ต่อไปมากันเป็นครอบครัว
สีม่วง
สีม่วง
สีม่วงเฉย เป็นของน้ำปาน
สลับกันอยู่แค่นี้
จะได้ตาม
มีความรู้
ไม่
โอ้ยได้ตัวแลไหมนะ น้องปังจะได้ตัวแลไหมลูก
ตัวใหญ่ ไม่ ไม่
อ่า
เพื่อแกะหมดแล้วได้ ตัวสีม่วงเหมือนของน้องปางเลย เดี๋ยวรอน้องปางก่อนแล้วก็ไปประกอบกัน
มากันแบบ ครอบครัว
ปางกำลังแกะอยู่
ไม่ แม่ งำแม่
โอ้พี่เปอร์
อ้าว
ปางแบบ
ทำไมอ่ะ
ได้ซ้ำของพี่เปอร์
ทำไมตัวนี้จังตัวนี้
กุญแจ แจกข้อเท้า
โหอะไรเนี่ย ไม่อี อี
อืม
ไม่ฉลาด
เดี๋ยวไปประกอบกัน
A few moments later.
ตัวที่สามของพี่เปอร์ได้เลยคะ
ได้ไงอาจารย์
สีม่วงอ่ะ ชูหน่อยสิ
สีม่วง ม่วนม้วน
ของน้องปางได้อะไรคะไหนพ่อขอดูหน่อยสิ ชูสิชูให้พ่อดูหน่อยสิโอ้ได้ตัวสีฟ้าตัวนี้นี่เอง
ค่ะ
อ๋อมันจับเหรอมันจับขาเหรอ
ชู นำนำ ดูไล่ ย่า ย่า ขาด สำหรับวันนี้ chopper และ cherprang ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับน้อง chopper และ cherprang ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เมียว ข้างค่ะ